สวัสดีสบายดีพี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกวันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาแต่งกิ่งทุเรียนเนาะทุกคนนี่หลังจากกิ่งทุเรียนดูนี่กิ่งแขนงนะคะ เนี่ยกิ่งแขนงมันเยอะอย่างเงี้ย เนี่ยออกมาใส่ปุ๋ยไปก็ กินอาหารไปแย่งกันไปกินแบบไม่สาเหตุเนาะค่ะเราต้องตัดแต่งออกทุกคน นี่ เนาะมาดูกันเลยทุกคนว่าเราจะ ตัดแต่งแบบไหนนะปะ นี่ เหมือนอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยมาตัดแต่งออกทุกคน เราไม่ได้มาตัดออกที่จริงละตัดแต่งออกประมาณนี้ทุกคนเป็นกิ่งแขนงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ตัดออกนี่ประมาณนี้ทุกคนนี่ เนี่ยแพรนี่ของเขาก็อย่าลืมมา พ่นยาฆ่าเชื้อราด้วยนะคะ เวลาเราแต่งออกนี่เขาจะมีโรคของเขาก็คือ โรคเชื้อราจะเข้ามาเนาะทุกคน ตัดออก เพราะว่าเวลาเราตัดแต่งกิ่งออกไปนี่มันก็จะช่วยประหยัด ปุ๋ยเนาะ ประหยัดปุ๋ยประหยัด มันก็ได้สังเคราะห์แสงด้วยข้างล่างนี่ เหมือนกิ่งอย่างเงี้ยเอาออกไปเลยเนี่ย เก็บไว้มันก็จะไปกีดกับตัวอื่นเขา เอาออกไปเลยนี่ฮะ ตัวไหนที่มันซ้อนกันนะนะทุกคน มันซ้อนกันเราก็ตัดแต่งออก อยู่ข้างบนนี่มาเต็มเลย นี่อันนี้จะเป็นทุเรียนสองปีกว่าๆเนาะสองปี สองสามเดือนนี่แหละทุกคน ไม่ได้ดูเลยว่าปลูกกี่เดือนแล้วว่าจะสองปีกว่าได้แหละ นี่ข้างบนนี่ก็ ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้เราก็จะมาตัดกิ่งออกงานนะคน มันมีมีโคกหนึ่งมันมีสองต้นนี่ทุกคน ระหว่างตรงกลางนี่เนาะระหว่างตรงกลางนี่ เราก็อย่าให้ทุเรียนเขามาจุกันเนาะ กิ่งไหนที่เขาจะมาจุกิ่งไหนจะมาเขาจะมาชิดกันตรงเนี้ยจะมาชิดกันเนาะมาชิดอ่ะชิดกับชิดมันก็เหมือนกันแหละทุกคน ว่า วนไปวนมาอยู่นี่แหละ เนี่ยเราก็ให้ตรงกลางเขานี่โล่งเพราะว่าเขาจะได้ มีสังเคราะห์แสงลงมาเนาะทุกคน เนี่ย เราก็จะเอาไว้เฉพาะเนี่ยให้โล่งเขาไปเลยตัดให้แดดเขาสังเคราะห์ลงมา แถวนี้รอบนี้เราก็ตัดออก กิ่งนี้มันก็ไม่น่าจะเอาไว้เอาไว้ออกไปเลย เราก็มาตัดแต่งออกไปเรื่อยๆทุกคนสิ่งไหนเรา มันไม่ดีมันกะว่าเราจะเอาไว้แล้วมันเกะกะโอ้ยคันจมูก แล้วก็เอาออก เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแม่น้องติมจะพา พาขึ้นต้นนี้เนาะ ต้นนี้ก็ดูเพื่อนๆ อืม กล้องก็อุ้ย ซื้อมาก็ไม่เคยได้ดีเลยแต่ ที่จับกล้องอะทุกคนเอ้ย นี่ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ออกเลย จริงๆข้างบนเนี่ย กิ่งแขนงเยอะมาก เนี่ยออกไปเลย เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย ถ้าเราเอากิ่งออกอ่ะเขาจะก็จะโตเร็วเนาะ พัฒนาการของเขาน่ะ มันก็จะโตเร็วต้นใหญ่ต้นอวบนะทุกคน มันก็จะสูงเร็วเราต้องการทรงไหนแบบไหน ประมาณเนี้ย อีกอย่างมันก็ประหยัดเนาะ แต่เราก็ทำในฐานะที่เรามีคนพอเนาะทุกคน เราทำสวนทุเรียนโดยเฉพาะเนี่ยเรามีเวลาเข้ามา สอดส่องเข้ามาดูเขานี่ทุกคน แปลงแปลงนี้ก็ ใบกำลังแก่และกำลังจะแตกอ่อนทุกคน เรามาดูต้นนี้ทุกคน มาดูต้นนี้เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะเข้าไปแต่งเนาะและหลังจากนั้นเราเข้ามาดูตอนที่ เราแต่งเสร็จอันนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะคะ นี่ก็หนามองแทบไม่เห็นทุกคน แต่ข้างล่างนี้เราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าละ เขากำลังใกล้จะยุบลงไปละ มามาตามดูต้นนี้เลย ต้นที่เมื่อกี้นี่เนาะที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ที่ว่านาปึ๊ดนะพี่น้องที่ว่านามากๆเนาะ อันนี้ก็บางแล้วทุกคน ก็อันนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคน อันนี้ได้แค่ห้าสิบนะคะ เพราะว่าเราจะตัดออกแต่พอข้างล่างเนาะข้างบนนี้ เราก็จะปล่อยไปก่อนให้เขาขึ้นไปอีกหน่อยนึงค่ะเราถึงจะตัดแต่เราตัดตอนนี้ก็ได้แต่เรา ไม่มีบันไดอีกอย่างหนึ่งมัน เราก็ให้เขาขึ้นไปก่อนข้างบนเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งเพราะตัดแต่งมันก็จะนานเราจะมาเอากิ่งแขนงมันออกอย่างเดียวเนาะทุกคน อันนี้เราเอากิ่งแขนงมันออกมันก็มีประโยชน์สามสี่อย่างนะทุกคนข้อที่หนึ่งก็คือ ป้องกัน ให้ดินเราแห้งเนาะคือว่าให้มันแดดสังเคราะห์แสงลงข้างล่างเนาะ ให้ดินแห้งสินะ ให้ดินสังเคราะห์แสงให้รากเขาเดินหากินทุกคนบอกให้เขาแสะอยู่ตลอดเวลาเนาะ ประโยชน์ที่สองก็คือ ไอ้กิ่งเขานี่ค่ะเขาเป็นไปได้ก็คือเอาออกเนาะพี่น้องจะให้ เขาสังเคราะห์แสงโดยเต็มที่ไปเลยนะคนเอาออกไปเลยเนาะ เอากิ่งเขาออกไปเพราะว่ามันจะไม่ต้องเกิดเชื้อราเนาะ ข้อที่สามมากก็อาจจะป้องกันลมนะพี่น้อง บอกจะว่าช่วงนี้ฝนมันตกแห้งเนาะฝนมันตกลมก็แห้งว่าสินะ ต้นทุเรียนเขานี่เขาบ่ได้เลิกได้รากเขาอยู่ตื้นๆเนาะเขาว่ากิ่งเขาหนาเกินใบเขาหนาเกินว่าสินะเวลาลมโชกลมกระแทกมาว่าสินะเขาอาจจะทำให้ทุเรียนเขาก็โค่นได้นะทุกคนเนาะโค่นได้ เพราะว่ากิ่งเขาหนาเด้ลมเขาหนาเขาผัดมานี่เขาบ่บ่มีบางทีมันจะกระแทกบางมันสิโป่งแบบนี้นะลมเขาอาจจะทำให้ทุเรียนเขาล้มได้เนาะอันนี้คืออันประเด็นข้อที่สามข้อที่สี่มาก็ให้ทุเรียนมันเติบโตเร็วเนาะให้เติบโตเร็วให้เขาแบบกินอาหารให้สะดวกสบายบ่ให้มีกิ่งแขนง หรือว่ากิ่งที่เฮาบ่ที่สิบ่เอาแล้ว ก็บอกให้เขาอยู่แบบมากีดคางกีดขวางการกินปุ๋ยเนาะการเจริญเติบโตเขาก็ตัดทิ้งเขาจะได้ซ่อมแซมแผลเขา หรือว่าพัฒนาต้นเขาให้เขาสูงใหญ่ให้เขาอวบเขาอัน และเขาจะได้สร้างดอก ให้เขาจะได้ทำดอกทำอะไรให้เขาแบบอย่างสมบูรณ์เนาะกินปุ๋ยอย่างสมบูรณ์อ่ะนี่แหละประมาณนี้ทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนกะกะบ่มีหยังหลายเนาะก็ถือว่าตัดแต่งกิ่งแล้วก็อย่าลืมมาฉีดยาป้องกันเชื้อราและป้องกันแมลงเนาะทุกคนในลำต้นนะทุกคน ถ้าเป็นไปได้ก็เอามาฉีดในลำต้นเลยป้องกันมอดเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สบายดี